สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่พาทุกคนไปเจาะลึกโลกแห่งเทคโนโลยีทางทหาร รถถังยุคใหม่ และนวัตกรรมด้านความมั่นคงจากทั่วโลก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในเรื่องของรถถัง อาวุธยุทโธปกรณ์และประวัติศาสตร์ทางทหารบอกเลยว่าที่นี่คือบ้านของคุณวันนี้เราจะพาไปรีวิวสุดยอดยานเกราะยุคอนาคตในปี สองพันยี่สิบหก ที่เต็มไปด้วยพลังความเร็วเทคโนโลยีและการออกแบบอันเหนือชั้นซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของยุทโธปกรณ์ทางทหารในยุคสมัยใหม่ ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพจากหลายประเทศทั่วโลกต่างมุ่งเน้นพัฒนาและปรับปรุงรถถังหลักประจำการ หรือ Main Battle Tank ให้มีความสามารถรอบด้านมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของพลังการยิงความคล่องตัวการป้องกันและระบบดิจิทัลที่ช่วยให้ทหารสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม รถถังยุคใหม่นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อสู้รบเท่านั้น แต่ยังเน้นในเรื่องขององค์การเชื่อมโยงกับระบบสงครามอัจฉริยะ ระบบ เอ ไอ และเครือข่ายข้อมูลแบบเรียลไทม์ เพื่อให้ผู้บังคับการสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำในทุกสถานการณ์ หนึ่งในจุดเด่นของรถถังยุค สองพันยี่สิบหก คือระบบเกราะป้องกันแบบ Reactive Armor และ Composite Armor ที่สามารถรับมือกับกระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือกระสุนที่ยิงเข้ามาก่อนจะถึงตัวรถ ซึ่งระบบนี้ได้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถถังสมัยใหม่แทบทุกประเทศ ด้านพลังการยิงรถถังในยุคใหม่นี้มักใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ smoothbore พร้อมระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ขั้นสูง สามารถยิงกระสุนหลายประเภทได้ไม่ว่าจะเป็น เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ฮี ฮี และแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีที่ยิงจากลำกล้อง ซึ่งช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกลอย่างแม่นยำ ระบบกล้องเล็งแบบ thermal และ laser rangefinder ทำให้การตรวจจับศัตรูในกลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้ายไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป ในส่วนของเครื่องยนต์รถถังรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Hybrid Power หรือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าผสมที่ช่วยเพิ่มแรงบิดในขณะเร่งความเร็วและลดการใช้เชื้อเพลิง ทั้งยังช่วยลดเสียงรบกวนและความร้อน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการหลบการตรวจจับด้วยอินฟราเรด ระบบช่วงล่างและล้อถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเคลื่อนที่ได้บนทุกสภาพพื้นดิน ทั้งโคลนทรายหรือหิมะ ภายในห้องบังคับการของรถถัง สองพันยี่สิบหก เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคตั้งแต่จอควบคุมสัมผัสแบบดิจิทัล ระบบควบคุมด้วยเสียงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวน เพื่อให้ผู้บังคับสามารถเห็นภาพรวมของสนามรบแบบเรียลไทม์ ระบบสื่อสารยังรองรับการเข้ารหัสขั้นสูงเพื่อป้องกันการแทรกแซงจากข้าศึก ในบางรุ่นยังสามารถควบคุมผ่านรีโมทหรือทำงานในโหมดไร้คนขับได้ ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติวงการรถถังอย่างแท้จริง ด้านดีไซน์ภายนอกรถถังยุค สองพันยี่สิบหก มีลักษณะที่ดุดันล้ำยุคและถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อช่วยลดแรงต้านในขณะเคลื่อนที่ ความโค้งของเกราะและมุมองศาที่เฉียบคมช่วยให้สามารถสะท้อนกระสุนได้ดีกว่าเดิม สีพรางแบบดิจิทัลถูกพัฒนาให้เปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อมโดยอัตโนมัติ เช่นพื้นที่ป่าพื้นทรายหรือเมืองนับว่าเป็นเทคโนโลยีพรางตัวที่ก้าวล้ำอย่างมาก ในแง่ของระบบการสื่อสารและการรบแบบเครือข่าย รถถัง สองพันยี่สิบหก สามารถเชื่อมต่อเข้ากับกองกำลังอื่นๆ ผ่านระบบข้อมูลกลางทำให้ทุกหน่วยสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเป้าหมายและการเคลื่อนไหวของศัตรูได้แบบเรียลไทม์ นี่คือแนวคิดของสงครามยุคใหม่ที่เน้นการรบแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare ที่เน้นความเร็วและความแม่นยำของข้อมูลมากกว่าจำนวนอาวุธ เมื่อมองในมุมของประวัติศาสตร์ รถถังถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของสงครามโลกครั้งที่สอง ตั้งแต่ยุคของไทเกอร์แท็